เซียนไม่รู้ตัวตอนที่8เราไม่เข้าใจเลย ตกใจ งง เราไม่เข้าใจ เจ้ายังกินสตูกับข้าวสวย อย่างกับผีปอบ ชีวิตของผู้ฝึกฝน ตนมันน่าเวทนาขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย โอ๊ยหนอ ผู้สาวรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองหน่อยสิ <coughs> เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนภาษาแล้วกันนะครับ โอ้ยหนอผู้สาว รักษาภาพลักษณ์หน่อยของตัวฮักเฮาหน่อยสิ ขอบคุณสำหรับการต้อนรับของท่านด้วยนะครับ แค่ไม่เป็นไร เลียจานชามกันซะสะอาดเชียว โยนหญิงขั้นที่ห้าสู่ขั้นที่แปด จุดสูงสุดของแกนวิญญาณสู่ความศักดิ์สิทธิ์ขั้นที่หนึ่ง พลังฉี่ขั้นที่ห้าสู่แกนกุมาร โยนหญิงขั้นแปดสู่ขั้นที่ห้า บรรลุสักที คิดว่าขอควรจะอยู่กับข้าไปจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตจนทำให้เราเป็นซึมเศร้าเสียอีก ท่านผู้อาวุโส ข้าจะไม่ลืมบุญคุณของท่านจนถึงชาติหน้าเลย ตาเฒ่า ทำอะไรเนี่ย อะไรนะ แปลว่าอะไรเนี่ย นี่เป็นสิ่งที่ไม่คุ้มต่อความกตัญญูเลยนะ ได้ ถ้างั้นในภายภาคหน้าพวกเรามารับประทานอาหารด้วยกันอีกนะครับ ออกไปฝึกกันได้แล้ว ท่านพ่อมันดูน่าอายเกินกว่าจะให้พูดอะไรแบบนั้นนะ แกนั่นแหละที่หน้าไม่อาย มาพูดกับข้าแบบนี้ได้ยังไง ช่วยไม่ได้ ตอนนั้นข้าตื่นเต้นจนพูดอะไรอย่างนั้นออกไปน่ะสิ คนแก่เนาะ คนแก่แต่ท่านผู้อาวุโสมีพลังเวทแข็งมาก ทำไมถึงมาเกิดเพราะเรื่องยุ้มยิ้มแบบนี้ล่ะเนี่ย เราได้กินข้าวไปแค่คำเดียวเอง ยังจะมีหน้ามาบอกว่าจะกินข้าวด้วยทุกวันเนี่ยนะ หน้าไม่อาย ท่านบรรพชนบอกให้พวกเราไปฝึกตน นั่นทำให้ข้านึกถึงขึ้นได้ว่า ความโลภมิอาจทำให้การฝึกตนมั่นคงได้ กำลังที่ได้มาด้วยวิธีนี้ก็เปล่าประโยชน์ ข้าคิดว่าพวกเจ้าติดหนี้ท่านบรรพชนเอาไว้แน่นอน ใช่แล้วค่ะท่านปู่ อย่างน้อยก็ดีกว่าหลานสาวขี้โกง ชิงเซียน เจ้าควรไปบอกให้คนอื่นได้ทราบว่าเรามีบรรพชนคนใหม่ในสำนักแล้ว เข้าใจแล้ว ข้าจะออกไปแล้วกลับมาที่สำนักอีกที ชิงเซียน จำเอาไว้ว่าอย่ากลับไปที่สำนักเด็ดขาด อย่ากลับมาที่สำนัก เสียงของท่านพ่อ พ่อของเจ้าหรือจะเป็นแววเสียลึกลับ ใช่แล้ว นี่คือการติดต่อฉุกเฉินของสำนักเรา หากมีการใช้มัน แสดงว่าสำนักของเราถูกโจมตี จ้างชางเฟิง เมื่อเจ้าทำกัดข้าของข้า เจ้าจะได้คิดไหมว่าข้าจะบรรลุแดนเทพขั้นที่หนึ่งนะ ใช่ ให้สำนักของเจ้าถูกฝังไปพร้อมกับเจ้า เจ้าทำลายหมู่บ้าน แถมยังฆ่าคนไปตั้งหลายคน เจ้าจะถูกลงโทษ จากเฉาเฟิน บรรพชนแห่งสำนักจันทร์รุ่ง ข้าเกลียดตัวเองที่ไม่ได้ฆ่าเจ้า โอ้ เจ้ากลัวตายงั้นหรอกเหรอ ความตายจะไม่น่ากลัวอะไร พระเจ้าได้อวยพรให้แก่ข้า สำนักจันทร์รวงของข้าแล้ว วันนี้ลูกชายของข้าไม่ได้อยู่ที่สำนัก แค้นให้กับข้าอย่างแน่นอน ท่านพ่อข้ากลับมาแล้ว พวกเจ้าทำอะไรลงไปน่ะ ทานข้าวเย็นแล้วหรือไง ข้าบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่ากลับนักน่ะ ในฐานะเจ้าสำนัก ข้ารู้สึกไม่ดีหากข้ามิได้กลับสำนักตอนเกิดเรื่องใหญ่เช่นนี้ ก็แค่ขั้นที่หนึ่งเอง ฮะ แต่ว่า ใช่ไหมล่ะ จางเฉาเฟิง ข้าว่าเจ้าดูโง่ๆ นะ ไอ้กะหล่ำปลีนั่นน่ะ จะบรรลุด้วยการเอาแต่กิน แล้วก็กินทุกวันได้ยังไง ที่ว่าแดนเทพเป็นมนุษย์ ข้าเรียกหมอนั่นว่าพ่อเลยก็ได้ แกเรียกใครว่ากะหล่ำปลี กะหล่ำปลีน่ะ เจ้าเป็นใครกัน ข้า หากเจ้าบอกว่าข้าคือพ่อของเจ้า ก็คงจะถูกประมาณหลานสาวข้าไปหน่อย นั่น นั่นคือคนโบกมือลง ฮ่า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  ทำทั้งหมด